สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทุกคนเห็น นาทีแตงโม ลอยน้ำ เจ้าของอู่เรือเผยความจริงอีกมุม ยันทุกคนบนเรือเห็นแตงโมตกน้ำ จากกรณีนักแสดงสาวแตงโมนิดาเสียชีวิต หลังจากที่เธอพลัดตกเรือจมแม่น้ำใต้สะพานพระรามเจ็ด ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ล่าสุดทีมข่าว พี พี ที วี ได้ย้อนไปคุยกับนายธนกฤษหรือบอลเจ้าของโรงเก็บเรือ เอ็น บี ซี Boat Club ที่นายตนุพัฒน์หรือปอ หนึ่งในคนที่อยู่บนเรือลำเดียวกับแตงโม และเป็นเจ้าของเรือลำเกิดเหตุ ได้เช่าสถานที่จอดเรือไว้ที่โกดังแห่งนี้ นายธนกฤษเล่าย้อนให้ฟังว่าวันเกิดเหตุได้รับสายจากนายตนุพัฒน์ประมาณสี่ทุ่มเศษว่าคุณแตงโมตกเรือ ตอนแรกที่ได้ยินก็ตกใจ รีบขับเจ็ตสกีไปยังจุดเกิดเหตุ พร้อมกับลูกชาย พอไปถึงถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ตกตรงไหน สิ่งที่เห็นคือคนบนเรืออยู่ในอาการเมาและตกใจให้ข้อมูลวกไปวนมา พร้อมโต้เถียงกัน เรื่องจุดที่ตก ตอนแรกคนบนเรือบอกว่าให้หากันเองก่อน หลังจากค้นหาประมาณ ยี่สิบ นาที นายธนกฤษเห็นเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณไฟจากบริเวณท่าน้ำพิบูลสงคราม และได้ขี่เจ็ตสกีไปหา เจ้าหน้าที่บอกว่ามีคนแจ้งว่ามีคนตกน้ำแต่ไม่มีรายละเอียด เจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถนำทีมลงไปช่วยค้นหาได้ จึงรีบกลับมาที่เรือ เพื่อบอกนายตนุพัฒน์ว่าเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูล แต่นายตนุพัฒน์บอกว่าเดี๋ยวค่อยไปบอกข้อมูลเจ้าหน้าที่ช่วยกันหาเองก่อน เพราะกว่าเจ้าหน้าที่จะมาต้องใช้เวลา หลังผ่านไป สามสิบ นาที เขาก็บอกกับนายตนุพัฒน์ว่าคงหาไม่เจอแล้ว ควรให้เจ้าหน้าที่มาช่วย พร้อมกับขอให้ผู้ชายบนเรือที่หุ่นอ้วนๆใส่กางเกงยีนส์ขึ้นเจ็ตสกีไปกับเขา เพื่อที่จุดที่แน่ชัดว่าคุณแตงโมตกตรงไหน จะได้ให้ข้อมูลถูก นายธนกฤษยังย้ำว่าจากข้อมูลที่คุยกับคนบนเรือในคืนเกิดเหตุ ทุกคนบนเรือรู้ว่าคุณแตงโมตกน้ำและได้หันมามองหลังจากได้ยินเสียงคนตะโกนว่าช่วยด้วย ทำให้มีการชะลอความเร็ว แต่เรือไม่ได้หยุดทันที ขณะนั้นทุกคนเห็นแตงโมกำลังลอยน้ำอยู่ จังหวะที่กำลังวนเรือไปรับ คุณแตงโมก็จมลงไปแล้ว ส่วนบาดแผลที่บริเวณต้นขาซ้ายด้านในของคุณแตงโม มีโอกาสเกิดจากการโดนใบพัดเรือฟัน หรือไม่นายธนกิจเชื่อว่ามีความเป็นไปได้หากเรือแล่นด้วยความเร็วต่ำ แต่ถ้าแล่นด้วยความเร็วสูง โอกาสมีน้อยมาก เพราะเรือและคนจะเคลื่อนที่ไปคนละทิศทาง ปกติหากมีบาดแผลบริเวณขา มักจะเกิดจากการเกาะขอบเรือแล้วพลาดไปโดน ทีนี้หากเรือแล่นด้วยความเร็วสูง หมายความว่าเสียงที่คนบนเรือพูดจะไม่ได้ยิน แต่ทุกคนกลับได้ยินเสียงคุณแตงโมที่ร้องขอความช่วยเหลือ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ